และนี่คือ Metal Gear Rising Revengeance กับผมนาย Last Love หลังจากเราปราบเจ้าอ้วนนั้นได้
Cargo's all set to go, sir.
เราก็
Excellent. Commencing takeoff in semi-auto mode.
จะขึ้นเครื่องบินไปที่ปากีสถานกันนะครับ
You know, this kind of space launch once required days of preparation.
Solus has been conducting test flights almost every day for the last six months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem.
Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
<laughs> I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait.
And here I was hoping you might bring me back a monolith. Scheiße! Two bogies closing fast!
Is it?
โอ้
Who else?
เราถูก โจมตีแล้วเนี่ย
The flight pattern suggests unmanned M Q three twenties.
ดูสิทางจะเจองานหนักแล้วล่ะครับ โอ้โห
This is a transport chopper. Our defensive options are limited.
โอ้โห ดูแม่งยิงมาดิ
Missiles incoming!
มีไฟลังถูกยิงเข้ามา แปะชุ่ม ปั้งไหมอ้าว ยิงสวนออกไปครับผมอืม เป็นแบบกระแสไฟฟ้าทำลายมิสไซล์นะฮะ เป็นวิถีไปว่างั้นเถอะ
E M P?
Yes, but not strong enough to take out the drone.
โอ้ โอ้โห มันรอบปืนกลแล้วฮะ
Here they come!
I'll handle this.
Raiden,
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
have a nice flight.
And people say Germans aren't funny.
ไปแล้วฮะ พระเอกของเราจะทำอะไรเนี่ย ชิงไหมชิงชิงชิงทำอะไรวะ โอ้โห คือต้องกดอะไรไหมเนี่ย อ๋อกำลังใช้แบบเบสโหมดนะฮะ ในการที่จะหาจุดอ่อนเสียบเข้าไป ดับเลยฮะ ดับป่ะ
Bring the chopper around!
อ๋อเป็น เป็นการแบบ เออคล้ายๆแฮกนะ บังคับเครื่องอะไรอีกทีนึงอ่า ไอ้นี่ก็หนีไปฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ไรเดนของเราก็คงจะมาช่วย ช่วยป่ะ ช่วยป่ะ เอาหลบไปปุ๊บ แล้วก็ตุ้มไหม ชนไหม หักหัวขึ้นไหม หรือไงวะ เอ่อ ต้องให้กดอะไรไหมเนี่ย โอ้โห เฉียบคมครับผม ผ่าครึ่งครับ เท่จริงๆ
Okay, I'm coming back!
This is easier said than done, you know. Raiden!
โอ้โห ก็ระเบิดหมดเลยฮะ สองอัน เฮ้ย ไรเดน เรากระโดดได้ไหม ปั๊บ โอ้โห เกือบเจอใบมีดคอปเตอร์ ปาดคอ แม่งโคตรเก่งเลยจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ล่วงเหรอ อย่านะ นั่นไง โอ้โห คือกระโดดมาเกาะได้อย่างนี้ รู้สึกล่วงง่ายๆนี่นะ โอ้โห มี นี่ฮะ โดนมาแล้ว โดนไหมเนี่ย โดนไหม โอ้โห ต้องหลบก่อนนะฮะ เครื่องบินของเรา
I am sorry, my friend.
ฉันเสียใจเพื่อน
Your sacrifice will not be forgotten.
โอ้โห จะตะเบะทำไมเนี่ย กูมีมีดเว้ย กูไม่ได้ลงไปมือเปล่า อ่า เดี๋ยวเราก็คงจะได้เลิกได้ชัยในการที่ จะ
That was quite the fall, Raiden.
จัดการมันนะฮะ
I'm glad to see that you are all right. It's time you got out of Denver.
I got him!
มาเข้ามานี่ เฮ้ย โอ้โห สับแม่งเลย เดี๋ยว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 ตายไหม เออ target target ช็อต ช็อตแล้วถีบครับ dropkick หนึ่งที อือหือ สับ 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 อีกตัวหนึ่ง สับ แล้วก็ล้วงไส้ เย้ ตายยังตายยังมีไหมมีไหม มีไหม เอ่อ checkpoint เอ่อ กันไปฮะ ดูซิได้ rank อะไรกัน ไม่ให้กูเดินอีก rank B เองเหรอ โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจสู้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ โถอีกแล้วอะ
Raiden, are you all right?
I can handle this. You just get those brains out of here.
มึงทิ้ง กูไปมึงยังมาถามกูอีก ว่า are you alright
And what will you do?
Get out of here and to the launch site.
ใช่ จะ ต้องออกจากที่นี่
Ah, the young ladies' company, yeah?
ไปหา
How fortunate they are in Colorado, too.
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ บริษัทที่โรงงาน
Yeah, shouldn't take more than two hours with a set of wheels. Guess I'll just have to borrow some.
มีเวลา น้อยกว่าสอง ชั่วโมง
A lot of cars got abandoned when the evac order came down.
ในการที่จะไปที่นั่นนะ
But won't the roads be blocked? If you are struck by one of those missiles, or...
I know.
โอเค เราก็จะต้องไปหาลงหารถขี่กันหรือเปล่าประมาณนั้น เดี๋ยวก็อันนี้ก่อนสไลด์สไลด์ก่อน โอ้โหหลบกูอีก ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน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  เจอบล็อกเบสหน่อยเป็นไง เรียบร้อยนะฮะคืออาวุธผมแรงฮะ ไม่ยอมตายเว้ย โอ้โหเอ้ยเอ้ย ยิงวัวเนี่ย ใครยิงวะยิงเหรอ มันไม่ยอมตายเว้ย ก็เรียบร้อยนะฮะไปอีกหนึ่ง ลุยไปเลยดีกว่า เปิดไพ่กันเลย นี่อะไรเนี่ย สับ สับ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  อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันหมด อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เสียบ สับสับสับตายไหม ดูดิ ตายไหมไม่ตายก็สับอีก เคาน์เตอร์นะฮะดอกนี้ ก็เราก็ลวนไปต่อฮะอ้าว เป็นจุดเป็นจุดเลยนะฮะ checkpoint เรา ได้ rank C เองอะ มาแล้วฮะ rank ไหนก็ไม่สำคัญแล้วเรา
It may be an R L V, but it still needs time to accelerate and decelerate from first cosmic velocity.
พร้อม ลุย มาเข้ามาเ ข้ามาดิเข้ามา
Could require more than thirty minutes to get to Pakistan.
ขนาดเครื่องบินกูยังตัดขาดภาษาอะไรกับพวกมึงวะ เข้ามาลูกพ่อ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวมันจะมารอบกัดอีก ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมานี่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  อยู่ไหนไม้ฟันไปที ว้าวโหมาเพียบเลยเว้ยจุดแดงๆสาบไปหนึ่งสาบไปสองอีก เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยนกน้อยโอ้โหนกน้อยอุไรพร อ่าอ่าอ่า เยอะ ตายไหมตายไหม เสียบไปก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอฟอกเบดได้เนี่ยฟอกเบด เสียบโอ้ยฟันมากเลย อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ขอฉีดทีหนึ่งตูมตายไหม ตายป่ะตายตายไหม อยู่ไหนอ้าว
I have located a route with relatively light security.
checkpoint แล้วเหรอโอ เค
I will mark the heading on your Soliton radar.
ได้ rank C หนึ่งดาบสังหารไปหนึ่งทีเลือดกระจาย
Answer me. Why'd you disobey the evacuation order?
โอเคแล้วอ้าวฮาแม่งโดนเห็นแล้วนี่ว่า นี่เลย dropkick ไปหนึ่งทีตูม สับเลยฮะเป็นชิ้นตัดให้ขาดเลยชับชับชับเป็นไงฮะ นี่คือเสน่ห์ของเกมนี้แหละครับเนี่ยฮะฟันไม่เลี้ยงเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ นี่แล้วก็ dropkick ฮะ ตูม ล้วงไส้ฮะจุ่ม เดี๋ยวเจอนี่ดีกว่าเดี๋ยวเจอเดี๋ยวให้เจอโหมดแจ็คเดอะริปเปอร์เอาหายมัวแต่โม้ เจอเคาน์เตอร์หน่อยเป็นไงนี่ คิดว่าจะให้เจอแบบ โหมดแจ็คเดอะริปเปอร์ซะหน่อย อืมใส่ชุ่มปังนะฮะระเบิดกันไป ฟัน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 
I will join you in Pakistan. I will find a way to exit the helicopter.
เจออะไรอ่ะ
Proceed out of the city. I will contact you when I am on the ground.
เสียมเข้าไปดิ ขาดครึ่งนะฮะ นี่สาบสาบสาบ อืมฟันไม่เลี้ยงมาไหนไปจอไหนไปลงไหน ไปลงที่ไหนกันฮะไปลงที่ไหนกันนี่เลย ไม่เครื่องบินกูยังฟันขาดภาษาอะไรพวกมึงวะ มีรถเหรอเนี่ยรถเราอ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ก็ฟันแม่งเลย ไม่ขาดเลยชับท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 ับ แล้วเราก็ลุยกันต่อนะฮะ อ่าเข้าสู่ฉาก cutscene นั่นไงฮะรถเราใช่ป่ะคันขาวๆอะ และรถคันแรกที่
You have escaped the pursuit?
ไอ้นั่นอะที่ขับมา
Seems like it.
ไปไหนแล้ววะ
You have passed the last of the barricades. Save your strength. Find a vehicle.
เอ่อคือให้เราหาแบบ
Right.
รถสักคันที่แข็งแรงที่แบบจะพาเราไปได้นะฮะ นี่ไง โอ้โห อย่าบอกนะรถเก๋ง นี่ไม่ขับ
That should do nicely.
โอ้โห นั่นแหละดูดีที่สุดแล้ว รถเก๋งนี่ไม่ขับนะฮะ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ ชอบนั่งตากแดดนะฮะไรเดนเรา I need your bike นะฮะ ขอบคุณสำหรับ การบริการ <laughs> เอ้า จบแล้วเหรอ ก็ ผ่านไปด่านที่ห้านะฮะ แต่รู้สึกว่ามันสั้นเกินไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยดีกว่า จะได้ไม่ขาดช่วงนะฮะ วาบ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  แต่บทจะสั้นมันก็สั้นเกินนะ ก็ให้ตกแต่งอะไรเด่นนะฮะ เราไม่ตกแต่งนะฮะ เราก็ไปลุยกันต่อ โอ้โห นี่ฮะขี่ chopper มาแล้วนะครับ สำหรับพระเอกของเรา
Everything okay on your side?
ทุกอย่างโอเค ไหม
I am out of Colorado airspace and nothing on the radar.
ตอนนี้ไอไอ
Good.
หัวโล้นนั้นมันออกจากโคโลราโดไปแล้วนะฮะ
I'm almost there.
ฉันกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นเหมือนกัน เอ๊ะ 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 เห็นอะไร เหลือบเห็นปุ๊บ น้ำมันหมดหรือยังไง อ๋อ นี่คือ อ๋อ เจ้าหมาน้อย เบรดวูฟนะครับ เจ้าหมาน้อยเพื่อนยากของเรา เฮ้ย และนี่ล่ะ ชิง เงาในตาฉันไหมนั่นคือ โอ้ ไอซามูไรดาบสีแดงที่มันฟันเราแขนขาดตอนด่าน
Right?
แรกนี่ใช่ไหม
Having a little heart-to-heart?
I have analyzed his words and actions. I am unable to ascertain his motivation.
Ah, fancy meeting you here.
You knew I'd come.
ยินดีที่ได้เจอไรเดน ฉันรู้ว่าคุณจะ
I suppose I should thank you for not killing everyone at the launch site.
มา
<laughs> Well, not if you say it like that.
For a hired killer, you're not very good at your job.
The war is the big payoff.
Right. Big raises all around once World Marshal gets all those contracts.
I'm not talking about money, Jack. I'm talking ideals.
Excuse me?
<sighs> Forget it. We've both heard enough speeches about higher causes by now. History will decide who's right. End of story.
เหมือนมันจะท้าสู้แล้วนะฮะ มันบอกว่ามามาจบเรื่องนี้กันเถอะ และพระเอกอย่างเราคงจะยอมไปไม่ได้ฮะ เราต้องสู้ นี่ ไปด้านข้างกันเถอะ จะชวนกันเข้าป่านะฮะ
I don't care who thinks I'm right. And I've got cause enough for killing you.
Huh? Oh, good. <laughs> Why, that's very good. Yes, I like that.
Must you really fight?
แกจะสู้กันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
Don't interfere.
ไม่ต้องเสนอหน้าเข้ามาช่วยเลยนะ
This is between us.
นี่เป็นเรื่องระหว่างเราสองคน หมาไม่เกี่ยว นี่ยังไง
And it ends here.
แล้วมันจะจบที่นี่
Okay.
ได้
Let's dance!
ไปเต้นรำกัน เอาละฮะ อยู่ไหนแล้วล่ะ
Just you and me.
โอ้โห เจอโหมดแจ็คเดอะริปเปอร์ผมฮะ โหมดแดงฮะ โหมดแดงของผม นี่โหมดแดงของผม โอ้โหมึนงงเลยฮะมึนงงเลยฮะ นี่ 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 อือหือ อือหือ เฮ้ย โอ้โหสักกันได้ เมื่อกี้ แล้วทำไมมาอย่างนี้เล่า อือหือ กันได้สองทีนะฮะ แต่นี่ อือหือ อือหือ เคาน์เตอร์นะฮะ อือหือ เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้วล่ะ นี่ฮะ ฟันดาบกระจุยนะฮะ หลุดเฉยๆไม่ได้กระจุย โย่ ทำไม จะยอมแล้วเหรอ แซม แซมว่าไง แซมไม่เข้ามาใช่ไหม แซมไม่เข้า แซมเจอนี่ เอาหาย นี่กัน แซมไม่เข้าใช่ไหม แซมมาไหมแซม นี่เอาช็อตไปแม่งไม่ช็อตเว้ย โอ้โห โดนถีบกระเด็นเลยผม เอาหาย ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห โดนถีบ หน้าหงายเลยผม ฟันแม่งเลย เอาหลบก่อน นี่ สับสับสับ มา อือหือ โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน อือหือ การเว้ย ไม่โดน เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โดนเตะ หน้าหงายเลยผม อือหือ เอาสิ อือหือ อือหือ ไม่โดนเว้ย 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 โอ้โห หน้าหงายอีกแล้วผม โอ้โห อือหือ เยตมอนมา Come on come on นี่แม่งเอ้ยไม่มาใช่ไหม ยังไงดี ยังไงดียังไงดียังไงดี รัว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 ได้ไหมได้ไหม เอาไงต่อ โอ้ยแม่งไปหยิบยีดาบมาแล้วหยิบซามูไรมาชิบหายแล้วไง Let dance let dance let dance โอ้โห รุนแรง รุนแรงอยู่ไหนแล้วนะ
Pretty boy.
เซ็กซี่บอยด้วย
Show me what you really
เอานี่กูไปแดกทีนึงมา เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อนได้ไหม ครับอ่าต้องใช้นี่ดีกว่า ใช้ นี่ระยะไกลนี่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  Get ready Get ready Get ready โอ้โหว่าจะสวนมันซะหน่อย มามา มา เอออย่างนี้เด้อย่างนี้เด้ อย่างนี้เด้อย่างนี้เด้ นี่เจอกระบองไซอิ๋วหน่อย กันเด้กันไม่ได้ โย่ เจอกระบองไซอิ๋วนี่ระยะไกลนี่มามามาระยะไกลนี่เออ เข้าไปลูกพ่อเข้าไป อือกันไม่ได้เว้ยเมื่อกี้ อือกันไม่ได้ กันเด้ เลสแดนเลสแดนพิตตี้บอยนี่มามาพิตตี้บอยมาพิตตี้บอยนี่เออ พิตตี้บอยเหรอ ทำอะไรอีก โอ้โหรับเต็มอีกนะฮะ รับเต็มอีกแล้วครับ รับเต็มอีกแล้วครับอยู่ไหน
Pretty boy. How did you be sundowner like this?
อ่านี่แหละนี่แหละตอนเล็กตอนน้อยนี่แหละเรา เนี่ยตอนเล็กตอนน้อยเนี่ยแหละเอาเข้าไป นี่นี่นี่ เอาเข้าไป โอ้โห มา โอ้โหเมื่อกี้ว่าจะนั่นแล้วนะว่าจะเคาน์เตอร์นะ is over มึงก็สมควร over แม่งศูนย์จุดหนึ่งแม่งไม่ยอมตายตายไหม อ๋อต้องไปตายกลางถนนใช่ไหม อือหือ โอ้โห ไปโอ้กดไม่ทันเมื่อกี้ อ้าวมากดทันแล้วเจออะไรกดอะไรอีกอีเกีย เอาหาเอ้ยกดไม่ทันอีก เจ็ดเลยดีมาเข้ามาเข้ามา น่าจะจังหวะมันวิ่งเข้ามาเนี่ยเนาะที่เราให้กดปุ่มเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที โอ้โหก็กดแล้วนี่ว่า มาเด้อิทโอเวอร์มา เข้ามาแซม แซมอย่าลีลาเด้ ลีลาเล่นไปเล่นมาเลยจะตายง่ายๆเลยนะผมเนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทเอามา เอาดาบหล่นแล้วเอามาดาบไม่หล่นไว้ ทำโอเวอร์เอาทำอะไรอีก คือไม่ตายดอกนี้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะ อ่า โอ้โอ้แซม แซมไส้ไหลไหมอ่ะนั่นไส้ไหลหรือไงวะ โอ้โหแซมเห็นเลือดนะฮะ เลือดไก่นะฮะ โอ้ดูหมาน้อยหมาน้อยรอกินอยู่นะ <laughs> รอกินไส้อยู่ เอ้าแซมไม่พูดเลยแซมตายง่ายๆเลย โอ้ไรเดนเราก็สะบักสะบอมเหมือนกันนะฮะ สับ
He is dead.
เขากำลังจะตาย โอ้ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
He barely had any cyborg enhancements.
Was this outcome necessary? Evidence inconclusive.
I guess even A Is don't know everything.
It is likely no single correct answer exists. Additionally, human conflict stems from opposing ideals and societal norms. I was not programmed with these guidelines.
You're better off figuring those out for yourself.
อ่าพระเอกของเราก็จะได้ดาบซามูไรมาใช้นะฮะ
I D locked.
โอ้ ไอ ดี ล็อกอยู่นะฮะ
A B T seven high-frequency blade.
มันเป็นแบบดาบที่มีประสิทธิภาพสูงนะฮะ
The efficacy of the enhancement directly correlates to the quality of the original weapon.
ซึ่ง เป็นต้นแบบของเอ่อ
My file indicates Sam inherited the sword from his father.
อาวุธ ทุกอย่างนะฮะ
Going to bury it?
ดาบนี้แซมได้ มาจากพ่อของเขา
I will retain it in memory of Sam.
โอ้นี่ฮะเดี๋ยว เบลดวูฟจะเอาดาบนี้ไปปลดล็อกให้เราประมาณนั้น <laughs> สลัดคราบเลือดออก ซึ่งคราบเลือดนั้นไม่ใช่คราบเลือดใคร คือคราบเลือดเรา นี่ดูท่า นี่แหละครับ ซามูไรที่แท้จริง อื้อหือ ไงฮะ ฉากสวยงาม อลังการงานสร้างจริงๆครับเกมนี้ อ้าว ข้าไปเจ้าหมาน้อย
Raiden, we have less than one hour. Hurry!
โอ้ เราไม่มีเวลาแล้วเราช้าไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
Roger that.
ไรเดน อ่า ก็จบไปสำหรับด่านที่ห้าและด่านที่หกนะฮะ เป็นสองด่านต่อกันเลย เพราะว่าเป็นด่านที่ใช้เวลาสั้นๆ ก็เลยจัดให้แพ็คคู่ไปเลยฮะ ก็ไว้พอกันเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวด่านหน้าท่าทางจะยาว เพราะว่ากันว่าน่าจะเป็นด่านสุดท้ายกันแล้ว ก็วันนี้ผมนาย Last Love ก็ขอฝาก การแคสเกมของผมในซีรีส์นี้ไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดให้เพื่อนได้ดูกันเยอะๆ มีอะไรก็แนะนำผมได้นะฮะสำหรับการทำคลิปอะไรแบบนี้ วันนี้ผมสวัสดีครับ